นะครับเพื่อนๆเรามาเตรียมความพร้อมตอนที่เราจะเอาตู้ตู้แอร์กลับเข้าที่เดิมถ้าเราทำงานคนเดียวน้ำหนักเออเวลาเราเอาเข้าเอาตู้เข้าน้ำหนักพวงมาลัยมันจะเยอะนะครับผมมันจะมากดที่ตัวนี้เราหาไม้มาค้ำไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมเอาเชือกมัดไว้ด้วยนะครับผม กันมันเคลื่อน กันมันหลุดนะครับค้ำไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับผม แล้วเพื่อนๆก็ทำไม้ค้ำไว้เนี่ยนะครับผมไม้ค้ำคาน เดี๋ยวผมคลาย ตัวนี้ก่อนนะครับ คลายแม่แรงก่อน ตัดไม้แล้วก็ทำในลักษณะแบบนี้นะครับผมทำฐานสักสิบสองเส้นก็พอนะครับผมเอ้ยสิบสองนิ้วนะครับผมความยาวความยาวโทษนะครับผมความยาวประมาณสิบสองนิ้วก็พอนะครับผมแล้วก็ทำฐานเราต้องใช้ตัวช่วยนะครับผมแล้วก็สอดเข้าไป รับตรงง่ามคานพอดีนะครับผม ให้เข้าง่ามในลักษณะอย่างนี้นะครับผม แล้วเราก็ใช้แม่แรงยกยกคานเนี่ย ดูพวกสายไฟด้วยนะครับผมผมจะลองหมุนแล้วลองยกดูนะครับยกสักหนึ่งนิ้วนี่ก็พอแล้วนะครับผมช่วงนี้ผมจะให้ยกไปในขีดสองเนี่ยนะครับผมจะเอาประมาณแค่ขีดสองพอแล้วนะครับประมาณหนึ่งนิ้วเนี่ย จากน็อตมาถึงขีดสองนี่ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ จะเอาที่ขีดสองเลยนะครับผมยกให้ถึงถึงขีดสองพอขณะที่เรายกน้ำหนักพวงมาลัยมันจะมาลงที่ตัวไม้ตัวนี้นะครับ เริ่มยกกันเลยดีกว่านะครับผมแล้วก็หาไม้ทำฐานแบบนี้ด้วยนะครับผมเพราะตรงคันเร่งพื้นมันจะไม่เรียบนะครับผมหาไม้หนุนหนุนขาหนุนขาแม่แรงไว้นะครับผมให้มันเสมอให้มันราบ อันนี้จะลองยกดูแล้วนะครับผมขนาดรถทั้งคันยังยกได้สบายนะครับผมคานแค่นี้ชิวๆสำหรับแม่แรงเลยนะครับผมเอาสักกี่นิ้วก็ได้นะครับผมแต่อย่ายกเกินมากนะครับผมเอาสักแค่นิ้วเดียวพอนะครับผมถ้ามันเกินมากบางทีมันไปไปล้างกับตัวอื่นแล้วมันจะไปโก่งนะครับเอาขึ้นหนึ่งนิ้วก็พอแล้วครับผมคิดว่าน่าจะใส่ตู้ง่ายแล้วครับ เอาขึ้นเลยนะครับผมเตรียมเดี๋ยวจะเอาตู้เข้าแล้วครับเราทำงานคนเดียวนะครับต้องใช้วิธีนี้ นี่นะครับ ขีดแรกแล้วครับ ประมาณสักขีดสองคิดว่าน่าจะเข้าง่ายแล้วนะครับ นี่ครับผม ลองดูแค่นี้ก่อนนะครับ ลองดูประมาณขีดสองก่อนสักหนึ่งนิ้ว นี้เราก็ไปงัดตัวนู้นเข้าแล้วก็แง้มเอาตู้เข้าได้เลยนะครับผม พร้อมแล้วครับผม เอาตู้เข้าเลยนะครับ เอาช่วงข้างหลังเข้านะครับแง้ม ทางพลาสติกตัวนี้ออก แล้วนี่สอดเข้าไป ดูว่าครับว่าจะเข้าง่ายไหม ใช้แม่แรงค่อยๆขยับขยับเข้าไปนะครับ ค่อยๆขยับเข้าไปนะครับผม อึ๊บฟับ โอเคเข้าในลักษณะนี้นะครับเรายกเลย ยกคานขึ้น นะครับ มันจะช่วงหัวนี้ ยกคานให้หัวนี้ลอดเข้าไปในรูก่อน แล้วค่อยขยับตามไปนะครับผม ติดอะไรวะ อ๋อติดไฟ ติดสาย เอาเรื่องอยู่ครับ โอ้โหนี่หูแรกมาแล้วครับต้องขยับ ขยับอีกหน่อยครับ ติดสายไฟ โอ้อันนี้ไง สายไฟนี้ต้องลอดข้ามมาก่อนด้วย สายไฟพวกเครื่องเสียงนะครับ โอ้ย สายไฟล้างอยู่ แล้วเราก็ยกอีกที ต้องตั้งสติครับดูสายที่มันพันก่อน เนี่ยครับเพื่อนๆเข้าแล้วครับผมต้องเอาขาล่างให้เข้าไว้ได้ก่อนนะครับผม คือว่าเราต้องยกคาน แล้วก็ดึงเข้าหาตัวมาหน่อยนะครับ แล้วก็เอาขาล่างเข้าไปอันนี้จะเข้าแล้วเอาขาล่างเข้าไปก่อน แล้วเราก็ยกอีกรอบนึง แล้วก็เอาหัวอันนี้เข้า เอาหัวที่เป็น ที่ท่อน้ำยาเข้าครับผม ใส่น็อตไว้หน่อยก่อนดีกว่ากันหลุด ใส่น็อตตัวขาล่างไว้ก่อนนะครับผม ไม่ต้องใส่แน่นนะครับใส่ไว้กันหลุดเฉยๆนิดเดียวพอ หมุนไปสองเกลียว แล้วเราก็เอาท่อน้ำยาให้มันออกนอกรูไปก่อนนะครับผม เอาท่อน้ำยาให้มันเข้าก่อน เดี๋ยวผมดูข้างนอกก่อน สุดยอด ครับเพื่อนๆ พอเวลาเราเอา ตัวขาล่างเข้าได้แล้วนะครับผม ให้ให้ลดแม่แรงลงนะครับผม ให้ลดอยู่ใน ระดับปกติ ให้ลดแม่แรงให้เท่าเดิมนะครับผม ในลักษณะนี้ให้ลงขีดแล้วก็มาขยับ ขยับตรงหัวเนี่ยครับผมให้เข้าอันนี้เข้าที่แล้วนะครับผม แล้วก็ลงล็อกมันจะลงล็อกพอดีเราจะขยับอีกทีหนึ่ง แล้วก็เอาลงตอนแรกเลย เราพยายามให้เอาขาล่างขาล่างตรงนี้ครับผมขาล่างตู้ให้เข้าไว้ได้ที่อยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ใส่น็อตยึดไว้ พอใส่น็อตยึดไว้แล้วเราก็ลดแม่แรงลงนะครับผมลดแม่แรงลงมาให้ระดับอยู่ระดับปกติของเขาเนี่ยครับผมแล้วก็มาจับตัวตรงท่อนะครับผมให้เข้ากับรูท่อน้ำยานะครับผมอันนี้จะเข้าที่หมดแล้วนะครับต้องลดแม่แรงลงนะครับผมถ้าไม่ลดแม่แรงช่วงตรงนี้มันจะบีบช่วงตรงนี้ครับผมมันจะบีบกับ มันบีบกับอันนี้คือว่าเหมือนกับมันยกเยอะไปมันจะบีบกัน ทำให้ไม่เข้านะครับผมอันนี้เข้าแล้วครับ เข้าที่แล้วครับผมเดี๋ยวเราก็ จัดทรงอีกหน่อย ให้มันเข้าตรงตัว mark เนี่ยครับผม แล้วก็มาจัดทรงแล้วครับผม จัดทรงอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมใส่อันนี้ก่อน โอ้ยอยู่อยู่ อืม เนี่ยพอดีรอย mark แล้วครับผม เนี่ยผมถึงท่านบอกว่าต้อง mark ไว้ เราจะได้ไม่ต้องมากะ เดี๋ยวผมใส่น็อตก่อนครับ แล้วก็แยกน็อตไว้เนี่ยครับมันจะง่าย เวลาเราหักเอาใส่คืนใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบ ขันหลวมๆไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ต้อง <coughs> เนี่ยจะเข้าพอดีล็อก เข้าพอดี ตำแหน่งของเขาแล้วนะครับ แต่ทำคนเดียวมันต้องใช้แม่แรงช่วยครับผม พอเราเอาขาน็อตเข้าเอาขาตู้ แล้วก็ ใส่ขาตู้ตรงแกนน็อตล็อกตรงนี้ ได้แล้วนะครับผมอย่าลืมเอาลดแม่แรงลงนะครับผมไม่งั้นมันจะบีบช่วงหัว ช่วงหัวมันจะบีบกับข้างฝา ทำให้เราขยับไม่ได้ เราต้องลดแม่แรงลงนะครับผม มันถึงจะขยับได้ สายไฟเข้าไปแบบนี้เลย นี่เอาให้เขาอยู่แบบเก่า แล้วเราก็ดูตามจุดน็อตยึดเนี่ยครับผมอันนี้ดันให้เวงหน่อย มันจะเข้าพอดีตรงรอย mark เนี่ยถ้า mark ไว้แล้วมันจะช่วยได้เยอะนะครับผม มันจะไม่ค่อยเคลื่อน อันเนี้ยเราก็จัดทรงง่าย เนี่ยตรงตำแหน่งเดิมของเขาเลยพอดีเป๊ะ เนี่ยครับผมตรงที่ mark ไว้มันจะตรงพอดีเลย ถ้ามันเลยไปเราก็ดันเข้าไป เนี่ยถ้ามันเลยมาอย่างนี้เราก็ดันไปให้มันพอดี กับรอยที่เรา mark ไว้นะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ประกอบคืนแล้วก็จัดระเบียบสายไฟเนี่ยครับแล้วก็น็อตฝั่งสายไฟตัวนี้ เนี่ยครับ เนี่ยรอย mark จะมีประโยชน์ตรงนี้ครับผมเนี่ยผมแต้มไว้จะพอดีกัน พอดีรอยเก่าของเขานะครับผม เนี่ยนะครับ แยกน็อตไว้แบบนี้นะครับผม เราจะประกอบคืนได้ถูกตัวหมดเลยมันจะง่ายและกันน็อตหายด้วยนะครับ เนี่ยเราจัดทรงให้มันอยู่ตรงแนวที่เรา mark ไว้เนี่ยจะพอดีของเขา มันจะง่าย ตรงตำแหน่งของเขาพอดี เวลาเราเข้าที่แล้ว เราใส่น็อตหลวมๆไว้ก่อนนะครับผมตรงหูตู้ เนี่ยนะครับใส่สองตัวก็ได้ครับ ยังไม่ต้องอัดแน่นนะครับผมคลายไว้หลวมๆ คือว่าให้มันอยู่ในตำแหน่งของมันก่อนนั้นเนี่ยครับผมคลายไว้หลวมๆนะครับผม แล้วเราก็มายึดพวกคานก่อนนะครับผมเพราะคานมันเป็นตัวหลักยึดตรงให้มันตรงกับตำแหน่งที่เรา mark ไว้นะครับผมใส่น็อต คือว่ามันต้องใส่แบบสบายนะครับไม่ใช่ว่าฝืดนะครับถ้าใส่แบบสบายนี่คือว่าตรงล็อกของมันนะครับใส่ทั้งสองข้างเลยนะครับผมน็อต ใส่มันตรงรอย mark แบบนี้นะครับแล้วก็ตัวคาน เราต้องอัดตัวข้างหลังคานนี้ก่อนนะครับผม ใส่ในตรงตำแหน่งนี้ครับเนี่ยนะครับผมตรงตำแหน่งรอยที่เรา mark ไว้ ให้มันอยู่ตรงตามที่เรา mark ไว้เนี่ยครับผมแล้วใส่น็อตยึดตัวนี้ก่อนนะครับผมสามตัวเนี่ยนะครับเบอร์สิบสองกับเบอร์สิบสี่สองตัวเนี่ยครับผมซ้ายขวาเบอร์สิบสี่ยึดช่วงนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ใส่ ใส่ตัวนี้ให้ตรงตำแหน่งก่อนนะครับข้างขวาอันนี้ข้างคนขับจะมีสามตัว ใส่ไปให้หมดก่อนนะครับแต่ยังไม่ต้องอัดนะครับ ทั้งสองข้างนะครับผมแล้วมาอัดตัวกลางนี้ก่อนนะครับ มันจะได้อยู่ในตำแหน่งเพราะตัวกลางมันจะเป็นตัวบังคับนะครับ ให้สองข้างเท่ากันต้องยึดตัวหลักก่อนนะครับ ผมขออัดน็อตก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมาถ่ายต่อนะครับเนี่ยนะครับเพื่อนๆเรายึดน็อตข้างหลังสามตัวที่อยู่หลังคานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ให้มาอัดน็อตข้าง ข้างคนขับ ให้ตรงตำแหน่งที่เรา mark ไว้เนี่ยครับเราใส่ไปแล้ว เราเราก็อัด อัดน็อตได้เลยนะครับผม ทั้งสองข้างนะครับผมซ้ายขวาข้างคนขับกับข้างผู้โดยสารสองตัวนั่นนะครับผมข้างนี้จะมีสามตัวนะครับผม อัดชุดนี้ก่อนนะครับ เราต้องอัดคานก่อนนะครับผมเพราะมันเป็นตัวหลัก ถ้าคานตรงทุกอย่างมันก็จะตรงหมดนะครับ เราให้ตรงรอย mark ที่เรา mark ไว้นะครับผม แล้วก็เอาแม่แรงออกเลยนะครับเอาแม่แรงออกได้เลยนะครับ กับตัวที่เราค้ำไว้ อันนี้ไม่ใช้แล้วครับ แม่แรงกับตัวยึดพวงมาลัยเนี่ยครับผม ตัวค้ำพวงมาลัยเราปลดออกได้แล้วนะครับ พอเราใส่น็อตไปแล้วมันเข้าที่แล้วนะข้างนี้จะมีที่อยู่ข้างประตูเนี่ยนะครับผมอย่าลืมอัดตัวนี้ด้วยนะครับ อัดชุดชุดนี้ให้เสร็จก่อนนะครับผมคือว่าผมต้องวางโทรศัพท์นะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวจะมาทำต่อนะครับ เมื่อยึดคานเสร็จแล้วนะครับผมขันน็อตแน่นเรียบร้อยดีแล้วนะครับผมแล้วเราก็มาตัว ตัวค้ำคานเนี่ยครับผม อัดตัวนี้ก่อนอันนี้นะครับ แล้วก็มี ขาค้ำ ขาค้ำตรงเนี้ยนะครับผมตรงคานเนี่ย เราก็อัดเป็นน็อตเบอร์สิบสองนะครับ เราอยู่ให้ตำแหน่งรอยที่เรา mark ไว้เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนๆ ตรงตำแหน่งที่เรา mark ไว้พอดีแล้ว แล้วเราก็มายึดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะลืมนะครับผมตัวนี้เป็นเบอร์สิบ ที่มันยึดติดกับตู้นะครับผม มาจากขาเนี่ยทีนี้เราจะมาไล่ยึดน็อตตู้เบอร์สิบกันนะครับ อันนี้ยึดแน่นแล้ว เราก็มาไข น็อตยึดที่ตู้เลยครับ มันจะตรงตำแหน่ง ตรงตำแหน่งที่เรา mark ไว้พอดีแล้วอัดน็อตยึดให้แน่นไปเลยนะครับตรงหูตู้ ทั้งสามตัวนะครับ ถ้าเราใส่คานมันตรงตรงรอยที่เรา mark แล้วนะครับผมตรงจุดอื่นมันก็จะตรงหมดนะครับผมนี้ถึงต้องให้ mark ไว้เวลาเราถอดเนี่ยครับผมเพื่อนๆดูนะครับตรงตามที่ mark ไว้เนี่ยคานมันตรงจุด ที่เรา mark เวลาเราใส่ มันก็จะใส่ง่ายนะครับผม มันจะเข้าที่รูปเดิมเลยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมขันน็อตสามตัวตรงหูยึดเสร็จแล้วนะครับผม ไม่ต้องไปแน่นมากนะครับอย่าไปอัดแน่นมากนะครับผมมันเป็นเหมือนกับ เออ มันเป็นพลาสติกเดี๋ยวมันแตกมันอะไรนะครับผมพออายุการใช้งานมันเยอะแล้วพลาสติกมันจะกรอบนะครับผมแล้วเราก็อันดับต่อไปก็ใส่ตัวนี้ก่อนเลยครับ เปลือกล่าง ยกขึ้นมาคล้องเนี่ยครับ ในลักษณะนี้ มันจะเกี่ยวไว้กับหู หูเนี่ยครับผม จะมีหูอยู่รูนี้กับอันนี้ เอารูนี้เข้ากับรูนี้นะครับ เข้ากับตัวร่องตัวนี้ เกี่ยวไว้กับร่อง ผมต้องทำสองมือนะครับผม เอาชิ้นนี้เข้าก่อนนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ ยกมาเกี่ยวตรงหูนี้ พอเรายกมาแล้วก็กดลงไปเนี่ยมันจะเข้าล็อกพอดีเนี่ยนะครับ แล้วตัวล่างเราก็ยึดน็อต แล้วตรงนี้มันก็จะตรงรอยของมันพอดี อัดชุดนี้ก่อนนะครับ อัดน็อตนี้ก่อน อัดน็อตให้หมดเลย ตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวหนึ่งเบอร์สิบ แล้วก็ตัวนี้เบอร์สิบ ตัวหนึ่ง แล้วก็เบอร์สิบตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็ข้างนู้น ที่อยู่ข้างล่างคนขับนะครับ อีกตัวหนึ่งเบอร์สิบตรงนี้ อัดชุดนี้ก่อนนะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนๆ เรายึดน็อตเสร็จแล้วเนี่ย เรียบร้อยดีแล้วนะครับผม อันดับต่อไปก็ใส่ตัวนี้นะครับ ตัวปรับลมเนี่ยครับผม กับปรับอุณหภูมินะครับ เสียบเข้าไปในรูนี่อย่างนี้เลยนะครับ ทั้งสองขาให้เข้ากันแล้วก็กดลงไปเนี่ยครับ กดลงไปตรงๆเนี่ยครับ มันก็จะเข้า เนี่ยครับผม มันจะล็อกแล้ว แค่นี้นะครับ นี่มันก็ใช้งานได้ตามปกติ เสร็จแล้วนะครับ มาต่อที่เอ่อพวกปลั๊กเสียบกับสายไฟที่มันเข้ากับตู้ เราไว้ตำแหน่งเดิมนะครับผม จัดระเบียบสายไฟนะครับ อย่างตัวนี้มันเคยอยู่ตรงนี้ เราก็ใส่ไปเลยเนี่ย ไล่ดูตามคลิปที่เออคลิปที่เราปลดล็อกไว้นะครับผม ใส่ให้คืนที่ให้หมดก่อนเลย เอาเอาเป็นทีละชุดทีละ step นะครับผม มันจะได้ไม่หลงนะครับ ผม mark ไว้เป็นจุดสีชมพูนะครับผม ผมก็จะตามเก็บที่มีจุดสีชมพูนะครับผม ตรงไหนที่เป็นสีชมพูผมก็จะเก็บตามนั้นนะครับผม ผมจะดูตามนั้นนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ เมื่อเราจัดเรียงสายไฟเรียบร้อยดีแล้วในลักษณะแบบนี้นะครับผม เราก็ใส่ชุดสัมภาระคืนเลยนะครับ ล็อกเข้าที่เหมือนเดิมแล้วนะครับผม เราก็ใส่ติดตั้งชุดสัมภาระเนี่ยนะครับผม ยึดน็อตตามตัวนี้เลยนะครับ ข้างล่างสามตัว ข้างละสามนะครับ แล้วก็ตามด้วยท่อลมเลยนะครับผม ท่อลมท่อนกลางนะครับ ท่อลมแอร์ท่อนนี้เราใส่ได้เลยนะครับผม แต่เวลาใส่เพื่อนๆต้องกดลงไปนะครับ ให้มันดังกึก มันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่นะครับ มันก็จะตรงตำแหน่งเดิมเนี่ยนะครับ มันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่นะครับผม ให้กดลงไปให้มันดังกึก แล้วก็อย่าลืมท่อน้ำทิ้ง ของตู้แอร์ที่อยู่ข้างล่างนะครับผม ท่อน้ำทิ้งตรงนี้นะครับ อย่าลืมเสียบคืนด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวเทอร์โมสตัทตัววัดอุณหภูมิตัวนี้นะครับ เสียบไว้เลย แล้วก็ blower พัดลมนะครับผม blower พัดลม เราเสียบไปให้หมดเลยนะครับตัวรอบรอบพัดลมเสียบไปให้หมดเลยนะครับผมพวกสายไฟเสียบเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาใส่ชุดสัมภาระนะครับผมตามด้วยนาฬิกาแล้วก็ชุดท่อลมท่อนกลางเนี่ยนะครับต้องเอาเป็นทีละ step นะครับผมมันจะได้ไม่หลง แล้วก็ใส่ชุดนาฬิกาไปเลยนะครับผมแล้วก็ใส่ชุดลมนะครับผมใส่ชุดลมตามไปเลยนะอ๋อครับขอแนะนำอีกอย่างนึงนะครับผมเวลาเราเสียบพวกปลั๊กไฟเนี่ยครับผมปลั๊กไฟต่างๆเนี่ยควรเอ่อถอดแบตง่ายๆคือว่าควรถอดแบตก่อนที่เราจะมาทำการรื้อเนี่ยครับผมไอ้มันจะไม่ช็อตไอ้ถ้าไอ้ตอนถอดแต่เวลาเราเสียบเข้ากลับเข้าไปนะครับมันจะช็อตได้นะครับผมควรจะปลดขั้วแบตออกขั้วนึงนะครับผมโดยเฉพาะพวกปลั๊กพวกนี้นะครับผมมันจะทำให้ช็อตช็อตได้ฟิวส์อาจจะขาดเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามมานะครับผมเดี๋ยวพอเราติดตั้งเสร็จหมดแล้วเสียบปลั๊กอะไรเรียบร้อยแล้วเราค่อยไปเอาแบตเข้าขั้วเดิมนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเอาคอนโซลช่วงท่อนบนเนี่ยครับประกบได้เลยนะครับผมคอนโซลท่อนบนเนี่ยครับผมที่เป็นสีน้ำตาลดำๆเทาๆนะครับเอาวางใส่ใส่ได้เลยนะครับผมถ้าเสร็จช่วงนี้หมดแล้วเราตรวจดูตรวจทานดูให้เรียบร้อยสักหน่อยก็ได้นะครับผมแล้วก็ยกใส่พอถอดเอ่อถัดจากพอใส่คอนโซลท่อนบนเสร็จแล้วนะครับผมต่อด้วยพวกชุดวิทยุเนี่ยนะครับผมแล้วก็พวกแผงหน้าปัดเรือนไมล์แล้วพวกคอนโซลกลางเนี่ยนะครับผมอันนี้ผมถอดไปพ่นสีอยู่นะครับ ที่มันเป็นสนิมนะครับผม ก็เลยถอดไปพ่นสีผมหาน็อตตัวนี้มาใส่ด้วยนะครับผมเป็นสนิมอยู่ตัวหนึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้นะครับผมเสร็จจากวิทยุก็คงจะเสร็จหมดแล้วนะครับผมแล้วก็เอาไฟเข้าขั้วแบตได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆมีคาปาก็อย่าลืมเอ่อถอดปลั๊กคาปาออกก่อนนะครับผมแล้วก็ชาร์จไฟแล้วค่อยเอาขั้วแบตเข้าแล้วค่อยมาเอาไฟเข้าในคาปาอีกทีนะครับผมเพราะเดี๋ยวถ้าเราเอาเข้าขั้วแบตไปเลยมันจะอาจจะช็อตได้นะครับผมขณะนี้เพื่อนๆก็คงจะทำได้แล้วนะครับผมพอที่จะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่จะทำการถอดตู้แอร์มาล้างเองก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองแล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ